สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้ของเล่นใหม่มาลองเช็คเล่นๆดูนะครับ อันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆตัวเช็คการ์ดจอนะครับ ตอนตอนที่เราเช็คไปมันก็เขาเรียกว่ามันก็ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่ดีสุดๆเนาะก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขาเรียกว่ารีวิวตัวเช็คการ์ดจอแล้วกันนะครับ ว่ามันดีแบบไหนแล้วกันนะครับโอเค ก็ขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้มันก็เป็นตัว ต้องมีการป้อน ดี ซี adapter นะครับ ตอนที่เราซื้อมามันไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับ เราต้องหา ดี ซี เองนะครับ มันก็ใช้ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ ลักษณะของมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย ก็เราเราเรียกว่าเป็นตัวเช็คการ์ดจอแล้วกันนะครับ ตอนที่ผมได้เช็คไปคร่าวๆนะครับ ก็คือมันเหมือนประมาณว่านะครับ มัน เขาเรียกว่ามันเอาไว้เช็คขาพวกนี้นะครับ ว่าขาสัญญาณมันเหมือนประมาณว่า อันนี้น่าจะเข้าใจเองหรือเปล่านะครับ มันเหมือนว่าตีสัญญาณไปนะครับ แล้วก็หมุน return กลับมาน่าจะประมาณนั้นนะครับ เหมือนเป็นการ recheck ตัวชิปหรือตัวการ์ดนะครับ มันก็ดีระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนดีกว่านะครับ ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีเคยใช้แล้วเกิดใช้เป็นก็ส่งคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ เพิ่งจะซื้อมาวันนี้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะลองอ่าใส่กันเลยนะครับ ผมก็ตามเขี้ยวคล้ายๆการ์ดจอเลยนะครับ ผมโอเคเราก็ใส่ไป อ๋อ มันก็จะมีสวิตช์ on นะครับ แต่ไม่มี off นะครับ คือเวลาเราจะ test เนี่ยเรา เราจะ test เนี่ยเราต้องกดสวิตช์คานะครับ กดคาเลยเนี่ย แล้วพอเรากดคาถ้าเกิดการ์ดจอที่ชิปมันดีนะครับ มันก็จะมีไฟติดทุกดวงนะครับ ติดทุกดวงเลย ส่วนชิปมันตำแหน่งไหนนี่ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ขอก็ไล่คร่าวๆนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยครับ มันจะมี มันจะวิ่งเข้าไปที่ตัวลายชิปหมดนะครับ เห็นไหมมีลายวงจรเนี่ยนะครับ ที่เป็นเส้นๆเส้นๆเนี่ยครับ มันวิ่งไปเข้าชิปนะครับ เท่าที่เช็คเบื้องต้นนะครับ มันจะวิ่งเข้าที่ตัวชิปหมดเลย โอเค เราก็มารีวิวต่อ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครใช้เป็นก็เม้นมาบอกได้นะครับผม <coughs> โอเคนะครับ อ่า เราอย่าเพิ่งใส่ อ่ะ ใส่ก่อนแล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวเรา รับโทรศัพท์แป๊บ อ่า เรามาต่อนะครับ เราก็อันนี้จะเป็น power supply สิบสอง โวลต์นะครับ เราก็เสียบเข้าไปนะครับผม อ่า แล้วเราก็ถ้าเกิดว่ามันไม่มีการ์ดจอเสียบไว้นะครับ ถึงเราจะกดสวิตช์นะครับ ไฟจะไม่ติดนะครับ เห็นได้ยินเสียงกดไหมครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาลองใส่การ์ดจอดูนะครับ แล้วก็ test นะครับ มันเป็นการเหมือนเป็นเป็นตัว ผมว่าเป็นตัวเช็คระดับหนึ่งนะครับ ว่าตัวชิปมันดีหรือเปล่า หรือว่ามีลายวงจรที่มันขาดหรือเปล่านะครับ ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเค เราก็ test กันต่อ อ่า เดี๋ยวเรามากดสวิตช์ดูนะครับ กดสวิตช์ดู แล้วก็ดูไฟ อ่า เห็นไหมครับ ไอ้เมนบอร์ดตัวนี้ครับ มันไม่ได้เสียที่ชิปนะครับ เมนบอร์ดที่เราเอามาลองตัวนี้เป็นการ์ดจอที่ชุดไฟมันไม่ออกนะครับ ก็คือมันมีชุดไฟ จี พี ยู กับชุดไฟแรมมันไม่ออกนะครับ เราก็เลยมา test ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ไฟติดทุกดวงก็แสดงว่าพวก Data สัญญาณมันก็น่าจะถึงหมดนะครับ น่าจะถึงหมด โอเค ก็อันนี้เป็นตัวที่เขาเรียกว่าระบบไฟไม่จ่ายนะครับ อ่า เราก็จะมีอีกตัวหนึ่งมา test ให้ดูเหมือนกันนะครับ อ่า อีกตัวหนึ่งนะครับผม ไอ้ การ์ดจอตัวนี้นะครับ เป็นตัว จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ คือระบบไฟเขาจ่ายหมดทุกอย่างครับ จ่ายครบหมดเลยนะ เราวัดแล้ว จ่ายครบหมดเลย ก็เดี๋ยวเราก็มาเช็คให้ดูเหมือนเดิมนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า แล้วเราก็ test เหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวเราซูมเข้าไป อ่า เราซูมเข้าไปนะครับ อ่า แล้วกด แหม เห็นไหมครับ แต่มันจะมีไฟไม่ติดสองดวงครับ กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะมีไฟไม่ติดสองดวงก็คือตำแหน่ง U กับตำแหน่ง K นะครับ ก็คือ ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัว K นะ U กับ K ตามโค้ดของเขานะครับ อ่า เรามากดสวิตช์กัน อ่า เห็นไหมครับ ไฟมันจะไม่ติดสองดวงนะครับ ตัวนี้ผมลองไล่วงจรคร่าวๆแล้วนะครับ มันวิ่งเข้าไปใต้ชิปเลยนะครับ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ว่าตัวชิปของเขาอาจจะเสียก็ได้นะครับ มันไม่มีไฟวนกลับมา เห็นไหมครับ ไฟมันไม่วนกลับมา มันเหมือนประมาณมันต้องมีไฟวนไปวนไฟกลับนะ จากที่เราใช้มิเตอร์เช็คนะครับ มันเหมือนประมาณว่า มันปล่อยสัญญาณไปเช็คตัวอุปกรณ์นะครับ ในความเข้าใจของผมเองนะ ถ้าใครรู้ก็เมนมาบอกได้นะครับ ว่าเราเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกนะครับ ก็มันน่าจะมีตัวตัวใดตัวหนึ่ง เช่นในการ์ดจอเนี่ยครับ ในตัวการ์ดจอพวกนี้มันต้องมีอะไรเสียหรือเปล่า หรือว่ามีซีรีส์อะไรเราก็ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ ตัวมันเสียบไปแล้วนะครับ มันจะไม่ติด เห็นไหมครับ ตัว U กับตัว K นะครับ สองตำแหน่ง อ่า อันนี้ก็ การ์ดจอตัวนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับ ผมเช็คหมดแล้ว ก็คือมันเป็นการ์ดจอที่ ไฟ ไฟออกทุกวงจรนะครับ ไฟออกทุกวงจรเลย แต่ไม่มีสัญญาณภาพนะครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่าชิปจะเสียนะครับ โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างที่สองครับ อ่า เรามีตัวอย่างที่สาม ในการใช้ตัวเช็คการ์ดจอนะครับ อันนี้เป็นการ์ดจอที่ เขาเรียกว่ามันมีตัวอะไรหลุดหายไปหลายตัวนะครับ แล้วก็มี อันนี้ก็คือมีรอยทำมาแล้วเราไม่ได้ทำนะครับ อันนี้เป็นการ์ดจอที่เขาส่งมา เราก็เลยมารีวิวให้ดูเลยครับ แล้วก็จะมีอะไหล่ที่มันหลุดหายไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ มีอะไหล่ที่มันหลุดหายเนี่ยครับ หลุดหายไปหลายตัว อ่า แล้วเราก็มาเช็คตัวนี้กันนะครับ อ่า เสียบไฟกด ไม่ติดนะครับไม่มีไฟติดนะครับ ไม่มีไฟติดเลยเห็นไหมครับแต่พอเรา มันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบนี้นะครับกดแล้วไม่ติดก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ว่าตัวการ์ดจอตัวนี้จะค่อนข้างที่จะเสียหนักหรือขาสัญญาณเนี่ยมันไม่ไปเลยหรือว่าเขาเรียกว่ามันต้องมีอะไรที่เขาอธิบายไม่ถูกนะครับเพราะเพิ่งซื้อมา ก็น่าจะเสียเลยละครับผมอ่า ตัวอย่างที่สองตัวอย่างที่สามมีตัวอย่างที่สี่ครับตัวอย่างที่สี่นี่เป็นการ์ดจอที่เราไว้ใช้ test เลยนะครับ แป๊บนึงนะครับอยู่ไหนนออ๋อ อันนี้เป็นการ์ดจอตัวพันกว่าบาทครับดีแน่นอนครับเราเราเอาไป test slot ของตัวการ์ดจอพวก riser นะครับว่า riser เราเสียหรือเปล่า อ่าเรามาเช็คนะครับ อันนี้การ์ดจอดีเลยนะครับ อ่า แล้วเราก็ป้อนไฟเข้าไป อ่าเห็นไหมครับไฟก็ติดทุกดวงเลยนะครับติดทุกดวงเลยก็ มันก็น่าจะเป็นตัวเช็คสัญญาณตัวชิปหรือตัวอุปกรณ์ของตัวเขาเรียกว่าตัวฮาร์ดแวร์แล้วกันนะครับก็น่าจะดีระดับหนึ่งนะครับแต่แต่มันก็ยังไม่ดีที่สุดนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างสุดท้ายนะเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากนะครับ อ่าตัวอย่างสุดท้ายนะครับไอตัวอย่างนี้คือเป็นการ์ดจอที่ชิปช็อตนะครับอ่าเรารู้ว่าเราช็อตได้ยังไงเป็นตัวชิปช็อตนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเช็คให้เหมือนเดิมนะครับทำไมเราถึงรู้ว่ามันช็อตนะครับ อ่า เหมือนมันจะมีขาไฟที่เป็นขาไฟ สามจุดสาม โวลต์นะครับขาสี่ อ่าเดี๋ยวเราลองจิ้มดูนะครับเทียบกาวคือช็อตนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเห็นไหมอันนี้เป็นการ์ดจอที่ช็อตนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ามันช็อตใช่ไหมครับ โอเคพอมันช็อตอย่างนี้เราลองเอาตัวที่มันชิปช็อตนะครับตัวที่มันมี สามจุดสาม โวลต์ช็อตนะครับอาจจะไม่ได้ช็อตชิปหรืออาจจะช็อตอะไรไม่รู้นะครับแต่มันเป็นตัวที่ สามจุดสาม โวลต์วิ่งเข้าไปที่ตัวชิปเลยนะครับเราก็มาเช็ค เหมือนกัน อ่า ป้อนไฟเข้าไปนะครับ กดดู เห็นไหมครับ ไฟติดทุกดวงอ่า ไฟติดทุกดวงนะครับไฟติดทุกดวงเลยขนาดเราวัดขา สามจุดสาม โวลต์นะครับมันช็อตนะครับ ขาสี่นะครับช็อตอันนี้ไฟยังติดทุกดวงเลยนะครับอ่าตัวเช็คอุปกรณ์ตัวการ์ดจอตัวนี้มันก็ไม่ได้บ่งบอกนะครับว่า มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่มันก็เป็นเครื่องมือเขาเรียกว่าเป็นตัวเช็คระดับหนึ่งเนาะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตัวเอาไว้ เช็คเนาะแต่ก็ไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนนักรบติดมีมีดาบไว้ในมือดีกว่าไม่มีครับ ก็คือโดยรวมแล้วก็น่าจะดีนะครับ เพราะว่า มันสามารถเช็คตัวตัวนี้นะครับ ตัวที่เราเช็คไปตอนแรกนะครับ ที่ไฟไม่ออกนะครับ เช็คกี่รอบกี่รอบนะครับ ไฟก็เป็นมันก็เป็นตำแหน่งเดิมนะครับ เป็นตำแหน่งที่ มันไม่ติดยังไงก็ไม่ติดอย่างนั้นนะก็คือตำแหน่งดวงไฟที่ก็เป็นตำแหน่งโค้ดนะครับ เป็น U กับ K นะครับอ่า อ่า ก็คือไม่ติดเหมือนเดิมนะครับอ่าเห็นไหมครับ U กับ K ก็คือตรงนี้นะครับ มองตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ตรงอ่า ตรงนี้นะครับ ดวงที่หนึ่งสองสามดวงที่หนึ่งกับดวงที่สี่นะครับ เห็นไหมครับ ไฟมันไม่ติด ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนาะ ก็ พอผมร้อยไล่วงจรตัวนี้ไปเนี่ยมันวิ่งเข้าตัวชิปนั่นแหละเออเหมือนที่ผมอธิบายไปนั่นแหละ ก็ถือว่าดีนะครับ ดีในระดับหนึ่งดีก็ไม่มีนะครับ ก็ก็เรียกว่าเป็นตัวตรวจเช็คนะครับ ตัวนี้ผมก็ว่าน่าจะเป็นที่ชิปเสียเนี่ยแหละครับ เพราะว่าการ์ดจอตัวนี้เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ คือไฟมันออกทุกวงจรนะครับ แต่ไม่มีสัญญาณภาพนะครับ เหมือนมันจะออกแต่มันไม่ออกนะครับ เป็นอาการเหมือนพวกชิปเสียเลย อ่า ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ คลิปตัวที่เรารีวิวการ์ดจอตัวนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยใช้นี่นะครับ ลองเม้นต์มาบอกนะครับว่า มันมีประโยชน์ตรงไหนบ้างนอกจากที่เราเข้าใจอันนี้คือเราเข้าใจคนเดียวนะครับ คือมันไม่มีรีวิวมันเหมือนว่าไม่มีอะไรให้ดูนะครับ ผมก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นตัวส่งสัญญาณเป็นตัว recheck แล้วกันเนาะ ก็ถ้าใครรู้หรือว่ามีความรู้มากกว่าหรือเคยใช้มากกว่าก็เมนมาสอนหน่อยแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่อยากเช็คการ์ดจอนะครับ ตัวนี้ก็ราคาประมาณ เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ ก็โอเคก็ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ